ตอนที่ 785 เอามันมา ฉินเฉินก็กำลังเตรียมการเช่นกัน ตราบใดที่เขาสามารถบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรเทพจักรพรรดิได้ เขาเชื่อว่าสัตว์ร้ายปีกเพลิงก็จะทะลุผ่านได้เช่นกัน ในเวลานั้นเขาจะกลับไปยังสวรรค์ทั้ง 9 และดินแดนทั้ง 10 ในขณะนี้ทุกคนเริ่มปรับแต่งส่วนต่างๆของดอกไม้ที่น่าสะพรึงกลัวของตน ฉินเฉินกลืนกินและปรับแต่งส่วนของเขา และรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขากำลังจะระเบิด เราต้องรู้ว่าเขามีร่างกายศักดิ์สิทธิ์อันวุ่นวาย พูดตามหลักเหตุผลแล้วไม่มีผู้เชี่ยวชาญคนใดสามารถต้านทานพลังของดอกไม้มากไปกว่าที่เขาสามารถทำได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะเจ็บปวดเช่นนี้ก็ตาม ใครๆก็จินตนาการได้ว่าคนอื่นๆจะต้องเจ็บปวดยิ่งกว่านี้อีก ฉินเฉินรู้สึกราวกับว่ามีมังกรไฟว่ายอยู่ในร่างกายของเขา ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย หลังจากนั้นไม่นานฉินเฉินก็ลืมตาขึ้น นี่เป็นเพราะเขาได้ระงับพลังยาอันน่าสะพรึงกลัวภายในร่างกายของเขาแล้ว กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 3-4 วันก่อนที่ทุกคนจะอาการดีขึ้น หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันฉินเฉินก็ตระหนักว่าอาการบาดเจ็บของเขาหายดีแล้ว แน่นอนว่าเขาเป็นคนแรกที่ระงับพลังยาอันน่าสะพรึงกลัวในร่างกายของเขา คนอื่นๆต่างแสดงสีหน้าเจ็บปวดบนใบหน้า ขณะที่เม็ดเหงื่อหยดลงจากหน้าผากลงสู่พื้น ในขณะนี้ฉินเฉินมองไปข้างหน้าเขาเดินไปข้างหน้าทีละก้าวรู้สึกว่าร่างกายของเขาหนักขึ้น ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงก้าวไปข้างหน้าต่อไป เขาต้องการที่จะบุกทะลวงโดยเร็วที่สุด ไม่นานหลังจากนั้นฉินเฉินก็มาถึงบนยอดเขา ที่นี่ความทุกข์ยากจากสวรรค์ที่เกิดจากความก้าวหน้าจะไม่ไปถึงคนอื่นๆท้ายที่สุดแล้วพวกเขาไม่มีทางต้านทานพลังนี้ได้เลย ฉินเฉินถอนหายใจและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า สายฟ้าแลบวาบแล้วในขณะที่ฟ้าร้องดังกึกก้องบนท้องฟ้า เมฆดำมืดปกคลุมท้องฟ้าอย่างหนาแน่น และดูราวกับว่าพายุรุนแรงกำลังจะถล่ม ทุกคนไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แม้ว่าพวกเขาจะเจ็บปวดอย่างมากแต่พวกเขายังคงรู้สึกถึงความผันผวนของโลกภายนอก ด้วยความผันผวนดังกล่าวเห็นได้ชัดว่าความก้าวหน้าของใครบางคนได้ก่อให้เกิดความทุกข์ยากจากสวรรค์ ฉินเฉินอาจเป็นคนเดียวที่สามารถทำเช่นนี้ได้อย่างรวดเร็ว ฉินเฉินหมุนเวียนร่างศักดิ์สิทธิ์อันวุ่นวายของเขาและมองดูเมฆดำมืดบนท้องฟ้า ความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าที่พลุ่งพล่านกำลังควบแน่นราวกับว่ามันต้องการฆ่าฉินเฉิน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉินเฉินพบกับความทุกข์ยากจากสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวในอาณาจักรมายาอันศักดิ์สิทธิ์ เราต้องรู้ว่าครั้งสุดท้ายที่เขาทะลุทะลวงไปได้ มันง่ายมากความทุกข์ยากจากสวรรค์นั้นไม่มีอะไรเลย แต่คราวนี้เห็นได้ชัดว่าฉินเฉินไม่มีโอกาสเช่นนั้น ไม่ใช่แค่ดาวสวรรค์จากสวรรค์ทั้ง 9 และ 10 ดินแดนที่ปฏิเสธขินเชนดาวสวรรค์ในอาณาจักรมายาศักดิ์สิทธิ์ก็ปฏิเสธเขาเช่นกัน เนื่องจากขินเชนบุกทะลวงได้รวดเร็วมากเฮเวนลี่ดาวจึงจับตามองเขาอยู่โดยธรรมชาติ เขาไม่มีคำพูดใดๆแต่เขารู้สึกว่าความทุกข์ยากจากสวรรค์นั้นไม่ธรรมดา เขาไม่เคยประสบกับความทุกข์ยากจากสวรรค์อันทรงพลังเช่นนี้ในอาณาจักรมายาอันศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้ารู้ดีว่าความทุกข์ยากจากสวรรค์ในอาณาจักรมายาศักดิ์สิทธิ์จะน่ากลัวเพียงใด ด้วยเสียงกัมปนาทสายฟ้าฟาดลงมาจากท้องฟ้านี่เป็นสายฟ้าแรกของความทุกข์ยากจากสวรรค์แต่มันก็ยังห่างไกลจากครั้งสุดท้าย ความทุกข์ยากจากสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นกับฉินเฉินอย่างกระทันหันทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังจะคลั่งไคล้ เขารู้สึกราวกับว่าความทุกข์ยากจากสวรรค์ต้องการทำลายเขา จากนั้นชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดจะปกป้องเจ้านายของมันโดยอัตโนมัติและเริ่มทำงาน ฉินเฉินเดินไปข้างหน้าทีละก้าวเมื่อก้าวเข้าสู่วิชาลับแห่งการเคลื่อนไหว เขาเผชิญหน้ากับสายฟ้าสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัว เขาต้องการที่จะระเบิดความทุกข์ทรมานจากสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวนี้ ดังนั้นเขาจึงใช้หมัดจุติหกวิถีทันที เจตนาหมัดอันน่าสะพรึงกลัวระเบิดออกมาในความว่างเปล่า ทันใดนั้นหมัดก็กระหน่ำโจมตีท้องฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวอย่างดุเดือด น่าเสียดายที่ความทุกข์ยากบนสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวในปัจจุบันดูเหมือนจะมีพลังมากกว่าความทุกข์ยากบนสวรรค์ในสวรรค์ทั้ง9และ10ดินแดน ทันใดนั้นฉินเฉินก็ถูกส่งกระเด็นไปและกระแทกลงบนพื้น ฉินเฉินไม่เคยคิดเลยว่าความทุกข์ยากจากสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวจะมีพลังมากขนาดนี้ เขาค่อยๆ ลุกขึ้นยืนและบินไปสู่ความทุกข์ยากบนสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวอีกครั้ง โดยยังคงต้องการทำลายมันโดยตรง ไม่นานหลังจากนั้นความทุกข์ยากบนสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวก็ส่งการโจมตีอีกครั้งพร้อมกับเสียงดังโครมคราม ก่อนที่ฉินเฉินจะสามารถตอบสนองได้ การโจมตีก็โจมตีเขาอีกครั้งทำให้เขากระอักเลือดออกมาเต็มปาก พระเจ้าทรงทราบดีว่าความทุกข์ยากในสวรรค์กำลังจะเกิดขึ้นอีกกี่ครั้ง ฉินเฉินเดินไปข้างหน้าทีละก้าวเขายืนขึ้นอีกครั้งและใช้วิชาลับเคลื่อนที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ในมือของเขาตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดได้ตื่นขึ้นแล้ว มันถูกฟันบนท้องฟ้า ฉินเฉินต้องการที่จะฉีกความทุกข์ยากจากสวรรค์บนท้องฟ้า แต่เขาไม่คาดคิดว่าความทุกข์ทรมานจากสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวจะส่งสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวออกมาอีก ทันใดนั้นมันก็เหมือนกับสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ที่กำลังจะกลืนกินฉินเฉิน มันอยากจะกลืนเขาและบดขยี้เขาเป็นชิ้นๆ ฉินเฉินสัมผัสได้ถึงพลังของสัตว์ร้ายที่น่ากลัวตัวนี้ เขาบินไปหาสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวทันทีและฟันออกไปอย่างดุเดือดทันที ดาบเล่มนี้ควบแน่นเจตนาดาบอันน่าสะพรึงกลัว ดูเหมือนว่าจะสร้างขอบเขตดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งน่ากลัวอย่างหาที่เปรียบมิได้ ความกดดันจากอาวุธจักรพรรดิสุดโต่งกระจายออกไป ฉินเฉินดูเหมือนเทพเจ้าแห่งสงคราม เขาไม่เชื่อว่าความทุกข์ยากจากสวรรค์ของอาณาจักรมายาศักดิ์สิทธิ์จะทำลายเขาได้ ทันใดนั้นดาบของฉินเฉินฟันไปที่สัตว์ร้ายที่น่ากลัว สัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวนั้นถูกสร้างขึ้นจากความทุกข์ยากจากสวรรค์ ในขณะนี้ร่างกายของมันถูกฟันออกจากกันโดยขิ้นเชนแต่ก็ยังดื้อรั้นไม่สลายไปแต่มันกลับตบกรงเล็บใส่ขิ้นเชนอย่างดุเดือด ฉินเฉินทุบลงไปที่พื้นเขาหอบอย่างหนักในขณะที่เขากลืนใบไม้ของต้นไม้แห่งชีวิตโบราณและกลั่นมัน ในไม่ช้าเขาก็รู้สึกถึงพลังแห่งเลือดของเขาพุ่งสูงขึ้น น่าเสียดายที่ความทุกข์ยากจากสวรรค์บนท้องฟ้าดูเหมือนจะยังไม่หายไป ในทางกลับกันความทุกข์ยากจากสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวอีกอย่างหนึ่งกลับลงมา ความทุกข์ยากบนสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวนั้นเปรียบเสมือนดาบขนาดใหญ่ที่ฟันไปทางฉินเฉิน ถ้าฉินเฉินถูกโจมตีด้วยดาบนี้เขาอาจจะถูกฆ่าตายแม้ว่าเขาจะมีชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดก็ตาม ดวงตาของฉินเฉินเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ไร้ขอบเขต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาไม่สามารถปล่อยให้ความทุกข์ทรมานจากสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวนี้ฆ่าเขาที่นี่แบบนั้นได้ เราต้องรู้ว่ายังมีผู้คนรอเขากลับมาในสวรรค์ทั้ง9และดินแดนทั้ง10ถ้าเขาตายที่นี่จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ดังนั้นในครั้งนี้แม้ว่าฉินเฉินกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่สิ้นหวัง แต่เขาก็ยังคงไม่ยอมแพ้ในทางกลับกันเขาคำรามว่า เอาเลย ตอนที่ 786 ความก้าวหน้า ฉินเฉินปลดปล่อยพลังเต็มที่ของเขา แม้ว่าเขาจะต้องใช้ทักษะทั้งหมดของเขา แต่เขาปฏิเสธที่จะถูกฆ่าโดยความทุกข์ยากจากสวรรค์ที่นี่ เขายังคงต้องกลับไปยังสวรรค์ทั้ง9และดินแดนทั้ง10ด้วยเหตุนี้เขาก็มุ่งหน้าสู่ความทุกข์ยากบนสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัว และต้องการโค่นล้มมันลง ฉินเฉินใช้เวลาไม่นานในการรีบไป หมัดจุติหกวิถีปล่อยแสงหมัดที่น่าตกใจในมือของฉินเฉิน และเขาก็เหมือนกับผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังที่สามารถฉีกกาแล็กซี่ออกจากกัน จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อาจจากตัวอ่อนดาบโดยธรรมชาติที่เปิดใช้งาน แพร่กระจายออกไปในทันทีและแปรสภาพเป็นเจตนาดาบอันน่าสะพรึงกลัวที่ต้องการทำลายความทุกข์ทรมานจากสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวนี้ ไม่ว่าความทุกข์ยากจากสวรรค์จากอาณาจักรมายาศักดิ์สิทธิ์จะทรงพลังเพียงใด การทำลายล้างคือจุดจบที่แน่นอนของมัน ทุกคนถอนหายใจด้วยอารมณ์แม้ว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาจะไม่ใช่ฉินเฉิน แต่ผู้ที่พัฒนาได้เร็วที่สุดก็คือเขาอย่างแน่นอน คนธรรมดาไม่สามารถบรรลุความสำเร็จดังกล่าวได้ อย่างไรก็ตามฉินเฉินเป็นคนธรรมดาหรือเปล่า เขาเป็นสัตว์ประหลาดเป็นอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแทบจะไม่มีอัจฉริยะผู้น่ากลัวเท่าฉินเฉินเลย แม้แต่คนที่มีอำนาจพอๆกับปรมาจารย์ในเนเตอร์เมลเทนก็รู้ดีว่าอีกไม่นานคินเชนก็จะกลายเป็นผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังซึ่งสามารถปราบปรามทั้งภูมิภาคได้ น่าเสียดายแม้ว่าสวรรค์จะประสบความทุกข์ยากใน Divine Illusionary อาณาจักรแข็งแกร่งขึ้นและต้องการฆ่าฉินเฉิน ฉินเฉินก็ไม่ได้อ่อนแอเช่นกันเมื่อประกอบกับสมบัติทุกชนิดแล้ว เขาก็มีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้อยู่แล้ว ในไม่ช้าฉินเฉินก็พุ่งเข้ามา ความทุกข์ยากจากสวรรค์ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่เกิดจากความทุกข์ยากจากสวรรค์ปรากฏตัวขึ้นทีละคน อย่างไรก็ตามฉินเฉินไม่ได้ขมวดคิ้วด้วยซ้ำเขาเพียงแค่โจมตีและสังหารสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นจากความทุกข์ยากบนสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวในเวลาไม่นาน ความทุกข์ยากจากสวรรค์บนท้องฟ้าดูเหมือนจะไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้ ฉินเฉินใช้เทคนิคย้ายความลับและมาถึงท้องฟ้า จากนั้นเขาก็กระจายเมฆดำอันน่าสะพรึงกลัวออกไปอย่างแรง บางทีมีเพียงคินเชนเท่านั้นที่สามารถทำได้ ความทุกข์ยากจากสวรรค์นี้ต้องการฆ่าเขา แต่มันเป็นไปไม่ได้เลย ฉินเฉินยิ้มไม่นานหลังจากนั้นเขาก็สัมผัสได้ว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่ระดับ 9 ของขอบเขตเทพแล้ว เขาได้เลื่อนระดับจากระดับ 7 เป็นระดับ 9 ของอาณาจักรพระเจ้ามันเป็นการเพิ่มขึ้นเพียง 2 ระดับ แต่ฉินเฉินก็พอใจอย่างมาก ไม่นานนับตั้งแต่เขาทะลวงทะลุทะลวงไปได้ แต่ตอนนี้เขาอยู่ในระดับ 9 ของอาณาจักรพระเจ้าแล้ว นี่เป็นความเร็วการฝึกฝนที่น่าตกใจอยู่แล้ว แม้แต่ในหมู่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณ มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเทียบเคียงกับคินเชนในอาณาจักรนี้ได้ นี่เป็นเพราะฉินเฉินได้รับการสนับสนุนจากระบบ ไม่ว่ายังไงก็ตามไม่มีใครแข็งแกร่งไปกว่าเขาอีกแล้ว ฉินเฉินมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยสีหน้าผ่อนคลาย หลังจากที่เมฆดำสลายไปความทุกข์ยากจากสวรรค์ก็ยุติไปนานแล้ว ต่อจากนี้คลื่นพลังงานบริสุทธิ์ถูกส่งลงมา ทำให้อาการบาดเจ็บของฉินเฉินฟื้นตัวได้ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้คืออาการบาดเจ็บจากการฝ่าความทุกข์ยากจากสวรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่สามารถน่ากลัวเท่าตอนนี้ได้ ฉินเฉินมองเข้าไปในระยะไกลและโจมตีอย่างไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งแทงทะลุความว่างเปล่า ใครๆก็จินตนาการได้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนหลังจากที่เขาก้าวหน้า อาจไม่มีใครอื่นที่สามารถมีพลังในอาณาจักรนี้ได้ เมื่อคินเชนบุกเข้าสู่อาณาจักร God Emperor ความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็ยิ้ม จากนั้นเขาก็เดินไปข้างหน้าทีละก้าว เขาไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ทุกคนยังคงฝึกฝนและปรับแต่งส่วนของดอกไม้ที่น่าสะพรึงกลัวไม่เสร็จ ดังนั้นหลังจากที่ฉินเฉินทะลุทะลวงไปได้ เขาอยากจะดูว่ามีอะไรดีๆในส่วนลึกของภูเขาปูโจหรือไม่ ในเวลาเดียวกันเขาต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของเขา ด้วยเหตุนี้เขาจึงใช้เทคนิคย้ายความลับใช้เวลาไม่นานนักเขาก็ไปถึงด้านหน้า ที่นั่นเขาพบภูเขาสูงแห่งหนึ่ง ดูเหมือนจะมีความผันผวนลึกลับบางอย่างในภูเขาลูกนี้ สำหรับคนอื่นๆสิ่งที่พวกเขาเห็นน่าจะเป็นว่าควรมีสมบัติล้ำค่าบนภูเขาลูกนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ฉินเฉินรู้สึกได้คือเศษที่เหลือของความศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลัง ตราบใดที่เขาสามารถสัมผัสกับส่วนที่เหลือของความศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังได้ เขาก็แข็งแกร่งขึ้นได้ท้ายที่สุดแล้วระบบเช็คอินก็แทบไม่เคยทำให้เขาผิดหวังเลย หากไม่มีระบบมันก็คงเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะไปถึงอาณาจักรปัจจุบันของเขา ในไม่ช้าฉินเฉินก็เข้าใกล้ภูเขาเขาเริ่มปีนภูเขาทีละขั้น พลังที่เขาสัมผัสได้จากภูเขานี้ช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง ดังนั้นตอนนี้คินเชนจึงระมัดระวังอย่างยิ่ง เขาได้เตรียมวิธีการช่วยชีวิตเกือบทั้งหมดเพื่อว่าแม้ว่าเขาจะเผชิญกับอันตราย เขาก็จะสามารถต้านทานมันได้และไม่ถูกฆ่าโดยตรง หลังจากนั้นฉินเฉินก็เริ่มเดินไปข้างหน้า พระเจ้ารู้ดีว่าเขาเดินมานานแค่ไหน แต่เมื่อขึ้นไปได้ครึ่งภูเขาเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตโดยไม่คาดคิด ฉินเฉินตกใจมาก สิ่งมีชีวิตที่อาจปรากฏในส่วนลึกของภูเขาบูโจ มักจะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากกองกำลังขนาดใหญ่ต่างๆ แต่ไม่ว่าเขาจะมองดูอย่างไรดูเหมือนว่าจะมีสิ่งมีชีวิตมากมายอยู่ที่นี่ กลุ่มสัตว์อสูรหัวเสือเดินเตร่ไปมา เมื่อฉินเฉินมองเข้าไปใกล้ๆเขาค้นพบว่าสัตว์อสูรที่มีหัวเสือนั้นถูกสร้างขึ้นด้วยพลังบางอย่าง พูดอย่างเคร่งครัดพวกมันไม่สามารถถือเป็นสัตว์อสูรที่แท้จริงได้ ฉินเฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอก ท้ายที่สุดแล้วไม่มีสิ่งมีชีวิตใดในส่วนลึกของภูเขาบูโจที่จะล้อเล่นด้วย หากเขาพบกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังจริงๆ เขาจะหนีออกไปให้ไกลที่สุดทันทีโดยไม่ลังเล ท้ายที่สุดแล้ว มีความเป็นไปได้มากที่เขาจะเสียชีวิตหากเขาสัมผัสกับสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ ฉินเฉินยังคงเดินหน้าต่อไปเมื่อเขาปรากฏตัวต่อหน้าสัตว์อสูรหัวเสือ เพียงตอนนั้นพวกมันก็เริ่มโจมตีเขา ความคิดของพวกเขาเข้มงวดและเรียบง่ายราวกับไม่มีคำสั่งให้พูด การฝึกฝนของพวกเขาก็ไม่แข็งแกร่งเกินไปเช่นกัน ฉินเฉินสังหารสัตว์อสูรที่มีหัวเสือได้อย่างง่ายดาย หลังจากฆ่ามันสัตว์อสูรหัวเสือก็กลายเป็นแสงและหายไป ฉินเฉินเดินต่อไป สำหรับเขาไม่ว่าสัตว์อสูรหัวเสือที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้จะทรงพลังเพียงใด พวกมันก็เทียบไม่ได้สำหรับเขา นี่เป็นเพราะฉินเฉินมีสมบัติอันทรงพลังทุกประเภท ถ้าสมบัติเหล่านี้ถูกรวมเข้าด้วยกัน สัตว์อสูรเหล่านี้คงจะตายในทันที ถึงกระนั้นฉินเฉินก็ระมัดระวังอย่างระมัดระวังต่ออันตรายที่อาจเกิดขึ้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงระมัดระวังมาก พระเจ้ารู้ดีว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้วเมื่อฉินเฉินสังหารสัตว์อสูรหัวเสือที่อยู่ตรงหน้าเขา เมื่อมาถึงจุดนี้สัตว์อสูรเกือบทั้งหมดที่นี่ถูกทำลายล้างโดยฉินเฉิน ไม่มีอะไรถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในช่วงเวลานี้ไม่มีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ดังนั้นคินเชนจึงผ่อนคลายเล็กน้อยในขณะที่ฆ่าสัตว์อสูร ตอนที่ 787 รูปปั้น เหตุผลที่ฉินเฉินไม่เปิดเผยไพ่เด็ดของเขาก็คือว่ามันมีประโยชน์มากเกินไป เขาไม่สามารถเปิดเผยมันได้ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะตายได้ หลังจากนั้นฉินเฉินก็เดินต่อไปบนภูเขา เขาเห็นเมฆหลากสีสันเต้นรำอยู่ในอากาศ โดยไม่คาดคิดเมฆหลากสีสันจะทำลายสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาใกล้ หากปฏิกิริยาของฉินเฉินไม่รวดเร็ว เขาคงจะได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าเมฆหลากสีสันเหล่านี้น่ากลัวแค่ไหน เขาแค่ก้าวไปข้างหน้าต่อไป เมื่อสัมผัสได้ถึงสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาใกล้ เมฆหลากสีจำนวนนับไม่ถ้วนก็เข้ามารอบๆฉินเฉินและต้องการจะฆ่าเขา แต่ฉินเฉินจะจัดการได้ง่ายขนาดนี้ได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้เขาจึงทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วและเปิดใช้งานชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุด เปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังป้องกันที่น่าสะพรึงกลัว เมฆหลากสีจำนวนนับไม่ถ้วนตกลงบนร่างของเขาและมีเสียงระเบิดดังขึ้น ใครๆก็จินตนาการได้ว่าเมฆหลากสีสันที่น่าสะพรึงกลัวก็เป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันบนภูเขานี้เช่นกัน ตราบใดที่สิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามต้องการเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ พวกเขาก็อาจจะตายทันที เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ริมฝีปากของฉินเฉินก็โค้งงอเป็นรอยยิ้ม ชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดของเขาเพียงพอที่จะต้านทานการโจมตีของเมฆหลากสีสันเหล่านี้ เขาไม่มีเวลาที่จะเสียที่นี่ ต่อจากนี้เขาพุ่งไปข้างหน้าในขณะที่ใช้เทคนิคย้ายความลับ ฉีกช่องว่างออกจากกัน หากมีเมฆหลากสีสันอยู่ตรงหน้าเขามากเกินไป ชินเฉินจะดึงตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดของเขาออกมาและฟันดาบของเขาออกไป กระจายเมฆหลากสีสัน เมื่อเขาสัมผัสกับเมฆหลากสีสันที่น่าสะพรึงกลัวเป็นครั้งแรก เขาได้ค้นพบแล้วว่าพวกมันสามารถทิ้งร่องรอยจางๆไว้บนชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะจากไปอย่างรวดเร็วเมื่อเผชิญกับเมฆหลากสีสันที่น่าสะพรึงกลัวมากมาย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีลักษณะบางอย่างที่ทำให้ฉินเฉินรู้สึกถึงรัศมีอันน่าสะพรึงกลัว นอกจากนี้พวกเขายังสามารถทิ้งรอยไว้บนชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดได้ เราควรรู้ว่าชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดเป็นสมบัติสูงสุดในการป้องกันที่หายากของฉินเฉิน ตราบใดที่เขามีชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุด การโจมตีที่น่ากลัวก็สามารถคุกคามเขาได้ ฉันสงสัยว่าพลังชนิดใดที่ก่อตัวเป็นเมฆสีรุ้งที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ มันเป็นเช่นนั้น น่าสะพรึงกลัว หลังจากนั้นคินเชนก็เดินหน้าต่อไป หลังจากที่เขาหนีจากเมฆหลากสีสันที่น่าสะพรึงกลัวด้วยความยากลำบาก รูปปั้นหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา รูปปั้นนี้น่ากลัวมากมันเป็นสัตว์ประหลาดที่มี8หนวด นอกจากหนวดทั้ง8ของมันแล้วก็ไม่ต่างจากผู้ฝึกฝนทั่วไป นี่คือสิ่งที่ทำให้ฉินเฉินประหลาดใจ รูปปั้นนี้คือใครและทำไมจึงอยู่ที่นี่ ขณะที่เขากำลังจะมองใกล้ๆก็มีแสงปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของประติมากรรมสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัว ฉินเฉินไม่เคยคิดเลยว่ารูปปั้นสัตว์ประหลาดจะเปล่งแสงได้ จากนั้นเขาก็มองดูตัวเอง ด้วยเหตุผลบางอย่างฉินเฉินรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับร่างกายของเขา ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง หลังจากพยายามอยู่ระยะหนึ่ง ในที่สุดเขาก็พบว่าความเจ็บปวดมาจากไหน เขาไม่คาดคิดว่าความเจ็บปวดอันแหลมคมจะมาจากแผ่นหลังของเขา ฉินเฉินลืมตาขึ้นและสแกนร่างกายของเขา ในที่สุดเขาก็ค้นพบว่าร่างกายของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ก้อนเนื้อยังคงผุดขึ้นมาบนร่างกายของเขา สิ่งเหล่านี้คืออะไร ฉินเฉินหอบอย่างหนักเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คิดว่ามันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขา เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของฉินเฉินก็เติบโตแขนขาที่เหมือนหนวด ฉากนั้นช่างน่ากลัวจริงๆ ร่างกายของคินเชนอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลง หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเขาไม่รู้ว่าเขาจะยังถือเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ ตั้งแต่วินาทีที่เขาก้าวเข้าสู่เส้นทางของผู้ฝึกฝน ฉินเฉินก็เตรียมพร้อมที่จะตายบนเส้นทางนี้ แต่ตอนนี้ร่างกายของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากร่างกายมนุษย์ ฉินเฉินจะยอมรับสิ่งนี้ได้อย่างไร เขาอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงคำรามอันเกรี้ยวกราด เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขาทำให้เขากลายเป็นแบบนี้ ฉินเฉินรู้สึกได้ว่าดูเหมือนมีหนวด8หนวดโผล่ออกมาจากด้านหลังร่างกายของเขา สิ่งนี้ทำให้เขาตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาควรจะเกี่ยวข้องกับรูปปั้นสัตว์ประหลาดตัวนี้ เกิดอะไรขึ้น หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเขาจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริง ในเวลานั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะกลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้ง ฉินเฉินส่งเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาอยากให้ตัวเองเป็นมนุษย์ธรรมดา ไม่ใช่สัตว์ประหลาด เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเป็นแบบนี้ ฉินเฉินเริ่มพยายามหยุดแขนขาบนหลังของเขาไม่ให้เติบโต เขาต้องการควบคุมการเจริญเติบโตของแขนขา เขาไม่คาดคิดว่าแขนขาที่น่าสะพรึงกลัวจะกลายร่างเป็นหนวดเล็กๆแล้ว ไม่มีทางอื่นในตอนนี้ในความพยายามที่จะระงับการกลายพันธุ์ของเขา ฉินเฉินฉีกหนวดที่งอกออกมาจากหลังของเขาโดยตรงด้วยกำลังอันดุร้าย เลือดก็ไหลออกมาทันที แขนขาที่น่าสะพรึงกลัวที่ถูกฉีกออกมีเลือดมาก ฉินเฉินรู้สึกราวกับว่าเขาหายใจไม่ออก หากคนธรรมดาตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาคงเป็นบ้าไปนานแล้วแม้ว่าสภาวะนี้จะคงอยู่ได้เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ ก็จะทำให้ผู้คนพังทลายลง แต่ฉินเฉินไม่ได้ทำ เขาหลับตาแต่สิ่งที่เขาเห็นคือหนวด8หนวดงอกออกมาจากหลังของเขา หนวดทั้ง8นั้นราวกับความสยองขวัญที่น่าสังเวชที่สุด แทงตรงไปที่หัวใจ ไม่ว่าฉินเฉินจะปลอบใจตัวเองมากแค่ไหน มันก็ไร้ประโยชน์ คราวนี้เขาทำได้เพียงพึ่งพาตัวเองเท่านั้น มันต้องมีวิธีที่จะกลับคืนสู่สภาพเดิม หากฉินเฉินกลายเป็นสัตว์ประหลาด เขาจะยังมีระบบการฝึกฝนของเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือไม่ เขาจะกลายเป็นปีศาจจริงๆเหรอ เขาเป็นมนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ประหลาด ดวงตาของฉินเฉินเปิดกว้างดวงตาของเขาแดงมากขณะที่เขาฉีกหนวดอีกอันออกจากหลังของเขา หายไป หลังจากฉีกหนวดทั้งหมดออกแล้วฉินเฉินก็ค่อนข้างบ้าคลั่งแล้ว เขาล้มลงคุกเข่าลงกับพื้น น่าเสียดายที่ก่อนที่ฉินเฉินจะฟื้นตัวจากอาการตกใจ เขาได้ค้นพบว่ามีหนวดอีก8เส้นงอกออกมาจากหลังของเขา เขาควรทำอย่างไร ฉินเฉินดูเหมือนจะยอมรับข้อเท็จจริงนี้อย่างช้าๆ เขาค่อยๆยืนขึ้นและมองดูรูปปั้นสัตว์ประหลาด ซึ่งดูเหมือนจะล้อเลียนเขา ตอนที่ 788 กลายเป็นสัตว์ประหลาด ทั้งหมดนี้เป็นเพราะรูปปั้นสัตว์ประหลาดที่ฉินเฉินกลายเป็นแบบนี้ ทางออกจากสถานะนี้ต้องอยู่ในรูปปั้นสัตว์ประหลาดนี้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็แทบจะบ้าดีเดือด เขาเดินไปที่รูปปั้นสัตว์ประหลาดทีละก้าว รูปปั้นสัตว์ประหลาดยังคงไม่เปล่งกลิ่นอายแห่งชีวิตราวกับว่ามันเป็นเพียงวัตถุที่ตายแล้ว อย่างไรก็ตามฉินเฉินมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่ารูปปั้นสัตว์ประหลาดเปลี่ยนไปและยังเปล่งแสงออกมาอีกด้วย เขานึกถึงสิ่งที่เขาเห็น ดูเหมือนว่าหลังจากที่รูปปั้นสัตว์ประหลาดเปล่งแสงออกมา มันทำให้ฉินเฉินกลายเป็นรูปลักษณ์ที่น่ากลัวนี้ ดวงตาของรูปปั้นสัตว์ประหลาดดูเต็มไปด้วยความสงสาร คุณเป็นใครกันแน่ พูดสิ การเปลี่ยนแปลงที่น่าสะพรึงกลัวที่ร่างกายของฉินเฉินประสบนั้นเหมือนกับรูปปั้นสัตว์ประหลาด แม้ว่าเขาจะถูกทุบตีจนตายเขาก็ไม่เชื่อว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับรูปปั้นสัตว์ประหลาด นี่เป็นเรื่องตลกแบบไหน มนุษย์คนไหนที่จะฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในสภาพเช่นนี้ ฉินเฉินเหลือบมองร่างกายของเขาด้านหลังเขา หนวดทั้ง8ดูเหมือนจะเปลี่ยนไป พวกมันกำลังจะกลายร่างเป็นมือมนุษย์ นี่เป็นสิ่งที่คินเชนยอมรับไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น แค่จินตนาการถึงมือทั้ง8ที่ยื่นออกมาจากหลังของเขา ก็ทำให้หนังศีรษะของเขาชาไปหมด เขาต้องจัดการกับหนวดที่อยู่ข้างหลังเขา ดวงตาของฉินเฉินเป็นประกายในขณะที่เขามองไปที่รูปปั้นสัตว์ประหลาด วิธีเดียวที่จะกำจัดรูปลักษณ์ที่น่าสยดสยองนี้ควรจะพบได้ในรูปปั้นสัตว์ประหลาด ฉินเฉินสามารถเริ่มต้นได้จากรูปปั้นสัตว์ประหลาดเท่านั้น เขาต้องหาทางให้กลับสู่ภาวะปกติ ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ได้ และฉินเฉินก็เหมือนเดิม ด้วยเหตุนี้เขาได้ส่งเจตจำนงทางจิตวิญญาณของเขาออกไป เพื่อดูว่ามีอะไรลึกลับเกี่ยวกับรูปปั้นสัตว์ประหลาดหรือไม่ วิธีกำจัดหนวดต้องอยู่ที่รูปปั้นสัตว์ประหลาดตัวนี้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะค้นหาหนักแค่ไหนเขาก็ไม่พบมัน ดวงตาของฉินเฉินเต็มไปด้วยความกลัวที่ลากเขาเข้าสู่เหว เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังจะบ้าไปแล้ว ทำไม ทำไม มันต้องมีวิธี ฉินเฉินสแกนรูปปั้นสัตว์ประหลาดอย่างต่อเนื่องด้วยเจตจำนงทางจิตวิญญาณของเขา น่าเสียดายที่หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน เขาก็ยังไม่ได้รับอะไรเลย ในทางตรงกันข้ามหนวดทั้ง8ที่อยู่ข้างหลังเขากลับกลายเป็น8มืออย่างต่อเนื่อง ฉินเฉินจะยืนหยัดได้อย่างไร มันร้ายแรงมาก เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินต้องการใช้ความแข็งแกร่งของเขาเพื่อฉีกมือทั้ง8ออกอีกครั้ง พวกเขาจะต้องไม่ได้รับอนุญาตให้ปรากฏ เมื่อพวกเขาปรากฏตัวขึ้นฉินเฉินไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ เขาไม่อยากกลายเป็นสัตว์ประหลาด ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ฉินเฉินอดทนต่อความเจ็บปวดและฉีกหนวดบนหลังของเขาออก ทุกครั้งที่เจ็บปวดก็บีบหัวใจ ความเจ็บปวดแสนสาหัสอาจทรมานจิตวิญญาณของบุคคลจนกลายเป็นสิ่งผิดปกติ เป้าหมายของฉินเฉินชัดเจนมากเขาไม่อยากให้ตัวเองกลายเป็นแบบนี้ ดังนั้นเขาจึงต้องการฉีกหนวดออก ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นสัตว์ประหลาดโดยสมบูรณ์ได้ เมื่อหนวดบนหลังของเขากลายเป็นมือของมนุษย์จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เขารับประกันได้ไหมว่าร่างกายของเขาจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆ นั่นคือเหตุผลที่ฉินเฉินต้องการหยุดหนวดไม่ให้กลายเป็นมือมนุษย์ ในที่สุดหลังจากไม่ทราบระยะเวลาฉินเฉินก็ยอมแพ้การต่อต้าน เพราะเมื่อเวลาผ่านไปหนวดบนหลังของเขาก็จะขยายเร็วขึ้นเท่านั้น มันเร็วมากจนแม้แต่ฉินเฉินเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยอมแพ้ในที่สุด ฉินเฉินนั่งอยู่บนพื้นและเริ่มสงบสติอารมณ์ เมื่อมาถึงจุดนี้ดูเหมือนท่านจะเป็นพระภิกษุผู้นั่งสมาธิซึ่งเคยเห็นเหตุการณ์ทางโลกในอดีต แม้ว่ามันไม่ได้หยุดหนวดจากการเปลี่ยนทิศทางของมือมนุษย์อย่างต่อเนื่อง แต่ฉินเฉินก็ไม่สนใจน้อยลงแล้ว หากเขากลายเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆเขาก็จะตามมาหาคนอื่นและครอบครองร่างกายของพวกเขา ไม่มีใครอยากเป็นสัตว์ประหลาด ความกังวลผุดขึ้นมาในหัวใจของฉินเฉิน แม้ว่าอารมณ์จะถูกระงับอย่างรวดเร็ว เขารู้สึกราวกับว่าวิญญาณของเขากำลังจะแหลกสลาย แม้ว่าจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่วิญญาณของเขาจะกลับมาเป็นปกติในที่สุด มันเริ่มส่งผลต่อ MV โซแล้วเหรอ การเดาของฉินเฉินนั้นถูกต้องในท้ายที่สุดเขาคงจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดโดยสมบูรณ์ เขาจะยอมรับการเปลี่ยนจากมนุษย์เป็นสัตว์ประหลาดได้อย่างไร เมื่อถึงจุดนั้นเขาเริ่มคิดถึงธรรมชาติของชีวิต แก่นแท้ของชีวิตจำเป็นต้องมีจิตวิญญาณและร่างกาย หากไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งก็ไม่ถือว่าเป็นชีวิตที่แท้จริง สัตว์ทั้งหลายนับไม่ถ้วนมีความเกิด ความแก่ความเจ็บและความตาย อย่างไรก็ตามฉินเฉินไม่ได้มองการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาด้วยสามัญสำนึกอีกต่อไป ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเขาจะทำอย่างไรได้ ใช่ ร่างกายของฉันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ในทำนองเดียวกันการที่จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดจิตวิญญาณของฉันก็จะต้องเปลี่ยนเช่นกัน ดังนั้นตราบใดที่จิตวิญญาณของฉันไม่เปลี่ยนแปลง ฉันก็ยังมีโอกาสพลิกสถานการณ์ก่อนที่จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดโดยสมบูรณ์ เมื่อฉินเฉินคิดถึงสิ่งนี้ร่างกายของเขาแทบจะสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้น เมื่อมาถึงจุดนี้ในที่สุดเขาก็พบวิธีที่จะยับยั้งการเปลี่ยนแปลงอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้ชั่วคราว เพียงเท่านี้เขาก็สามารถหยุดการเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ ฉินเฉินก็เริ่มปล่อยให้วิญญาณของเขาเข้าไปในแหวนแห่งความโกลาหล มิฉะนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกประเภท แม้เขาไม่รู้ว่าเขาจะพัฒนาไปในทิศทางใดและจะเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามหลังจากที่วิญญาณดึกดำบรรพ์ของคินเชนซ่อนตัวอยู่ใน Chaos Divine Ring ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก แหวน Chaos Divine ในร่างกายของเขายังคงเปล่งแสงอันนุ่มนวลที่ส่องลงบนวิญญาณดึกดำบรรพ์ของคินเชน ออร่าของอาวุธวิญญาณดึกดำบรรพ์ของจักรพรรดิสวรรค์ยังคงแพร่กระจายต่อไป นี่เป็นวิธีเดียวที่จะยับยั้งการเปลี่ยนแปลง ฉินเฉินไม่ต้องการกลายเป็นสัตว์ประหลาด ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเท่านี้ ในที่สุดเขาก็ค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเขาดูเหมือนจะช้าลง นี่เป็นไปได้เหรอ อย่างไรก็ตามหากสิ่งนี้ดำเนินต่อไปแม้เขาจะไม่สามารถหยุดมันได้สุดท้ายเขาก็ยังกลายเป็นสัตว์ประหลาด ฉินเฉินส่ายหัว เขาควรทำอย่างไรเพื่อหยุดตัวเองจากการเปลี่ยนแปลงนี้ ฉินเฉินไม่รู้เขามองดูตัวเองหากเป็นเช่นนี้ต่อไปคงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะหลีกหนีชะตากรรมขององค์การเป็นสัตว์ประหลาด จากนั้นฉินเฉินก็มองไปที่รูปปั้นสัตว์ประหลาด หากมีวิธีแก้ปัญหามันก็คงจะอยู่ที่รูปปั้นสัตว์ประหลาดอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ฉินเฉินสัมผัสได้ เขาจ้องมองไปที่รูปปั้นสัตว์ประหลาด น่าเสียดายที่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย อย่างไรก็ตามมีรอยแตกที่ไม่เด่นชัดปรากฏขึ้นบนรูปปั้นสัตว์ประหลาด ตอนที่ 789 กลับไปสู่ภาวะปกติ ฉินเฉินยังไม่ได้สังเกตเห็นรอยแตกที่ไม่เด่นชัดเลย ท้ายที่สุดแล้วมันเล็กเกินไปและไม่ง่ายที่จะถูกค้นพบ ฉินเฉินค่อยๆเดินออกไป ตราบใดที่เขารักษาจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาไว้ในแหวนแห่งความโกลาหล ก็ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน เมื่อเวลาผ่านไปรูปปั้นสัตว์ประหลาดก็ถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตกเหมือนใยแมงมุม ฉินเฉินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขามองข้ามไป น่าเสียดายที่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ รูปปั้นสัตว์ประหลาดไม่เปลี่ยนแปลงเลย ปรากฏเพียงรอยแตกจำนวนมากเท่านั้น ในท้ายที่สุดเขาก็ค้นพบว่ารูปปั้นสัตว์ประหลาดนั้นได้ให้กำเนิดลูกบอลแสงที่กลายร่างเป็นมนุษย์ เมื่อดูรูปลักษณ์ปัจจุบันของฉินเฉิน ร่างมนุษย์ก็หัวเราะ ฉินเฉินไม่รู้ว่าเขาหัวเราะเรื่องอะไร คุณคือใคร ฉันเป็นใคร ร่างนั้นดูคล้ายกับรูปปั้นสัตว์ประหลาด ในความเห็นของฉินเฉินตัวเลขนี้น่าจะมีวิธีทำให้เขากลับสู่ภาวะปกติได้ ร่างนั้นยิ้มขณะที่เขาถามฉินเฉิน คุณเป็นใคร เมื่อพิจารณาจากการเปลี่ยนแปลงของคุณ พวกมันน่าจะเกี่ยวข้องกับคำสาป การแสดงออกของฉินเฉินเปลี่ยนไปเมื่อร่างพูด ปรากฏว่าเพื่อนคนนี้เป็นเจ้าของรูปปั้นสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวนั้น จากนั้นเขาก็พูดต่อว่า ฉันก็เหมือนกับคุณเราทั้งคู่ตกอยู่ใต้คำสาปที่มาจากสถานที่ลึกลับนี้ เมื่อมองดูคุณตอนนี้คุณควรจะเดินไปตามเส้นทางเดียวกับที่ฉันเคยทำในตอนนั้น คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันเป็นใคร คุณเพียงแค่ต้องรู้ว่าตราบใดที่จิตวิญญาณของคุณไม่เปลี่ยนแปลง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆใช้พลังแห่งจิตวิญญาณดึกดำบรรพ์ของคุณพันรอบร่างกาย ด้วยสิ่งนี้คุณควรจะสามารถกลับสู่ภาวะปกติได้ หลังจากพูดอย่างนั้นฉินเฉินก็ตระหนักว่าร่างนั้นหายไปแล้ว อีกฝ่ายดูเหมือนจะเหลือเพียงพลังวิญญาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรจากเขาเลย จากคำพูดของเขาฉินเฉินรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาเป็นคำสาป คำสาปดังกล่าวไม่ควรทำให้เกิดอะไรที่บ้าคลั่งเกินไป การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดคือการกำหนดเป้าหมายไปที่ร่างกายมนุษย์และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด อย่างไรก็ตามตามรูปร่างของมนุษย์คำสาปนี้มาจากสถานที่ลึกลับคงจะไม่มีอะไรน่ากลัวเกิดขึ้นอีกแล้ว ฉินเฉินไม่รู้ว่าทำไมคำสาปนี้จึงปรากฏที่นี่ อย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้าของรูปปั้นสัตว์ประหลาดบอกวิธีที่จะฟื้นตัวแล้ว สิ่งแรกที่ฉินเฉินทำคือฟื้นฟูร่างกายของเขาให้เป็นปกติ เขาห่อร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วด้วยพลังแห่งวิญญาณดึกดำบรรพ์ของเขา ด้วยเหตุนี้เขาจึงรู้สึกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาดูเหมือนจะหยุดลงแล้ว การเปลี่ยนแปลงไม่ได้แย่ลงอีกต่อไป คงใช้เวลาไม่นานสำหรับเขาที่จะกลับไปสู่รูปลักษณ์เดิม หนวดบนหลังของเขาดูเหมือนจะค่อยๆหลุดออกขณะที่พวกมันหลุดออกจากหลังของฉินเฉิน ฉินเฉินเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไม อย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาสามารถกลับสู่สภาวะปกติได้ เขาก็มีความสุขเพียงพอ ในที่สุดเมื่อกลับมาเป็นมนุษย์ปกติแล้ว ไม่มีใครสามารถเข้าใจความตื่นเต้นในใจของฉินเฉินได้ หลังจากนั้นฉินเฉินก็มองไปรอบๆ รูปปั้นสัตว์ประหลาดที่ถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตกเหมือนใยแมงมุมแตกเป็นเสี่ยงๆโดยไม่เหลืออะไรเลย เจ้าของรูปปั้นสัตว์ประหลาดหายไปไหนและเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ฉินเฉินก็ไม่รู้เหมือนกันคนแรกถูกสาปเช่นกันแต่ทั้งคู่ยังคงไม่รู้ว่าพวกเขาถูกสาปเมื่อใด จากนั้นฉินเฉินก็จากไป หลังจากที่เขากลับมาเขาก็แปลกใจที่พบว่าทุกคนสามารถสกัดดอกไม้และทะลุทะลวงไปได้สำเร็จ หลังจากปรับแต่งพลังยาของดอกไม้ที่น่าสะพรึงกลัวในร่างกายแล้ว พวกเขาก็มีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ จากนั้นพวกเขามองไปที่ฉินเฉินสงสัยว่าผู้อาวุโสราชาไปอยู่ที่ไหนในช่วงเวลานี้ หลังจากที่พวกเขาตื่นขึ้นมาก็ไม่พบร่องรอยของผู้เฒ่าเลย ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงอยู่ที่เดิมและรออยู่2-3 วัน ในที่สุดราชาผู้เฒ่าก็กลับมา ฉินเฉินบอกทุกคนนะว่าเขาถูกสาปแต่ตอนนี้เขากลับมาเป็นปกติแล้ว จากนั้นเขาก็มองไปที่สัตว์ร้ายปีกเปลวไฟ นี่เป็นเพราะว่ารัศมีปัจจุบันของสัตว์ปีกเพลิงนั้นแข็งแกร่งมาก แม้แต่ฉินเฉินก็ไม่สามารถมองเห็นว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหน อีกฝ่ายดูเหมือนจะก้าวเข้าสู่อาณาจักรเดียวกันกับปรมาจารย์ซวนเทียน ด้วยเหตุนี้ฉินเฉินจึงรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเพราะความแข็งแกร่งของทุกคนเพิ่มขึ้นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นสัตว์ร้ายปีกเปลวไฟได้มาถึงอาณาจักรของปรมาจารย์ซวนเทียนแล้ว หากพวกเขาเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลัง พวกเขาจะมีพลังในการปกป้องตัวเองมากขึ้นโดยธรรมชาติ หลังจากนั้นฉินเฉินก็พาทุกคนออกไป เขานำทุกคนอย่างระมัดระวังไปในทิศทางอื่นเพราะเขาไม่กล้าที่จะสัมผัสกับสถานที่ที่น่ากลัวนั้นอีก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนกลายพันธุ์และมีหนวดแปดหนวดงอกออกมาจากหลังด้วย ดังนั้นตอนนี้พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่อื่น ในส่วนลึกของภูเขาปูโจผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังหลายคนยังคงมองหาโอกาส ฉินเฉินและคนอื่นๆชนเข้ากับการดำรงอยู่ที่ทรงพลังในกระบวนการนี้ สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังนี้ดูเหมือนจะอยู่ในอาณาจักรเดียวกันกับสัตว์ร้ายปีกเพลิง แม้ว่าอันแรกจะแข็งแกร่งกว่าเล็กน้อยก็ตาม เมื่อเห็นฉินเฉินและคนอื่นๆเขาก็ไม่มีเจตนาที่จะโจมตีพวกเขาเลยแม้แต่น้อย แต่เขาแลกเปลี่ยนคำสองสามคำก่อนจะหันหลังกลับและจากไป ฉินเฉินสามารถบอกได้ว่าอีกฝ่ายต้องได้รับสมบัติอันทรงพลังบางอย่าง ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่รีบร้อนขนาดนั้น อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่มีความคิดที่จะทำร้ายอีกฝ่ายเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วเขามีพลังมหาศาลแข็งแกร่งยิ่งกว่าสัตว์ร้ายปีกเพลิงเสียอีก หากอีกฝ่ายโกรธและตัดสินใจต่อสู้จนตาย ฉินเฉินและคนอื่นๆอาจจะตายพวกเขาจะไม่เสี่ยง พวกเขายังคงเดินไปข้างหน้าต่อไป หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงสถานที่ที่ดูเหมือนสวนพีช มีเศษศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังอยู่ในสวนพีชแห่งนี้ ฉินเฉินนำทุกคนออกค้นหาสถานที่ที่มีเศษเทวะอันทรงพลังเหลืออยู่ ท้ายที่สุดตราบใดที่เขาพบที่ไหนสักแห่งที่มีเศษศักดิ์สิทธิ์ เขาจะสามารถใช้ระบบเพื่อเช็คอินและรับสมบัติได้ นี่เป็นวิธีที่เร็วที่สุดสำหรับคินเชนที่จะได้รับผลประโยชน์ในภูเขาเบา ไม่นานพวกเขาก็มาถึงสวนพีชน่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าจะมีความผันผวนอย่างรุนแรงของอำนาจการปกครองในสวนพีช คนที่สามารถละทิ้งอำนาจการปกครองอันทรงพลังเช่นนี้ได้น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างยิ่ง แต่อีกฝ่ายจะทิ้งอำนาจกฎนี้ไปเพื่ออะไร เป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่